บทที่สิบบทสุดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุต,ตังเอกันสมัยยังพระควาสักเกสุวิหารติกับิลาวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขูสังเคนณสัตทิงปัญจมาเตหิพิขูสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยผูเย,ยนะสันิบบิตาผนติพระควันตังทัศนายะพิขูสังกะจารตโขโ จตุน,นังสุทธาวาสากายิกานางเทวานางเอตัทะโหสิไอยังโขภควาสเกสุวิหรารติกบปลิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจัมเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิ เทวตาเยผูเยนะสันนิปริตาหุตนติภควันตังทัศนายะพิคุสะมะจายันนูนะมยังปิเยนรภควาเตนุปัสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควาโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอเดโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพละวะปุริโสสมมติตังวาพาหังภาษาเรยยะภาษาดิตังวาพาหังสมิเชยยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรายิตาภควโตปุระโตป,ป,ต,ปตุราหังสุอัตโขตาทเทวตาภควันตังเอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาทเทวตาภควโตสันติเกอิกมังขาทางอภาสิมหาสมโยปวันนสมิงเทวากายามสมาคตาอาคาตัมมหาอิมังรรมมสมยัง ทักกิตาเยวะอปะราชิตะสังคันติอตดโคอ,อปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังขาทางภาสิตันตระพิคโวสมาทะหังสุจิตตังอตัตโนชุก,กัมมากลางสุสาระทีวเนตานิขะเหตวาอินทริยานิระคันติปนิตาติอัตโคอ,อปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังขาทางอภาษิเชตวะขีลัง เชตวาปะลีคังอินทขีรังโอหัจจะมเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโคอปะราเทวตาภควโตสันติเกอีมังขาทางอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณนังคาตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวะกายยังปริปูเรสันติติอาตโคภควาพิขูอมันเตสิเยผุเยนาพิขเวทสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปิตาหุนติตถาคตังทัศนายะพิขูสังฆะเยปิเตพิค เวเหสุงอติตะมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปรามัยเยวะเทวตาสนิปริตาเหสุงเสยยะถาปิมัยหังเอตารหิเยปิเตภิเวภวิสันติอนาคตะมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปรามัยเยวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติเสยยะถาปิมัยหังเอตารหิ อาจิกิสามีพิขเวเวทวกายานังนามามิกิตายสามีพิขเวเทวกายานังนามามิเทศิสามีพิขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาสะตังตังสุนาทะสาธุกังมณสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิขุปคะวะโตปัจัตโสสุภควะวาเอตตะทะโวจะสิโลกะมนุสกัสมียะถาภุมมาตทัทธิตาเยสิตาคิริขภรังปะหิตตตาสมาหิตาปุกโถ สีหาวัสรีนาโลมหาหังสาพิสัมพุนโนโอทาตามณะสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาเผยโยปจัสเตยตวาวเนกปิลาวัทเวตะโตอมันตยิสัทษาสาวเกสัสนระเตเท,ทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตัปัปมะกรุงสุตวาพุทธศาสสานังเตส,สัมประตูระหุยานังอนมนุษยานะทะัศนัง อบเปเกสตัปมัทคุลสหัสสางอธสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานาสังมัทสุอเปเกนันตัปมัทคุงทิสาสภาพุทธาอุตันจะสพังอภิญญายะววะกิตวานาจคุม,มาตโตอามันแตยิสัทธาสาวเกสเนระเตเท,ทวกายยาพิกันตาเตวิชานาคาพิโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิต อนุปปุโปโสสัตตสหัสสาวะยะขาภูมิมากะปิลาวัทวะอิติมันโตชุติมันโตวะน้ำตัวยะสเซโนโมธมามนาภิกกรรมภิกขุนาสมิติงวะนังชะสหัสสาวเหมาวตายะขาน,าน,นันตะวะนิโนอิติมันโตชุติมันโตวะน้ำต,ตัวยะสเซโน โมทันมานาพ <mel> ิกามุพิขูนางสมิติงวะนังสตาคิราติสหัสายะขานันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ตัวยะสสิโนโมทัมนาพิกามุพิขูนางสมิติงวะนังอิเจเตโสระศาสหัสายะขานันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ตัวยะสสิโนโมทัมนาพิกามุพิขูนางสมิติงวะนังเวสามิตาปัจัสตายะขานันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ตัวยะสสิโนโมทัมนาพิกามุพิขูนางสมิติงวะนัง กุมพิโรราชคัคิีโกเวปุลสัสนิเวสนังพิโยนางสตัสหัสสัง,ย,าางยักขานางปายรูปปาสติกุมพิโรราชคัอคีกโกสโสปาขาสมิติงวนังปุริมันจัทีิสังราชาทารัตโถปัสสติคันนพนางธิปติมหาราชายาชาสิโสปุตตาปิตัสสะพ,พาโวินธนามามหาพลา อิทิมันโตชติมันโตวน้ำัวยะสัสินโนมุทามานาพิกขโมพิกขุนนางสมิติงว่านงางทักษีนันจากที่สั่งราชาวิรุณะโหต่ประสาสติกุมพันธานาังอธิปติมหาราชายะสัิโสปุตตาปิตัสสะพ,พาโวินธนามามหาพลา อิทิมันโตชุดติมันโตน้องวันโตยะสินโนธรรมนาภิกกมุพี่ขุนางสมิติงวนังปัชฉิมันจัดที่สั่งราชาวิรูปขโภปสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายะสิโสปุตตะปิตาสารวอินธนามามหาปลาอิทิมันโตชุดติมันโตน้อตวันโตยะสินโหนธรรมนาภิกกมุพิกขุนางสมิติงวนังอุตรันจัดที่สั่งราชาโกเวเรตตาสาสติยักขานางอธิปติมหาราชายะสัิโสปุตตะปิตาสารวอินธนามามหาปลา อิทิมันโตชุดติมันโตวะนัมโตยาศาศัสสินโนมธามานาภิกรรมโภิขูนาสพิติงวะนังปุริมาทิสังทตารโตทัคขิเนนาวิดุนโกปชิเมนาวิดุปโขกูเวโรอุตรังทิสังจัตโตโรเตมหาราชาสมันตาจัตโตโรทิสาทัทธละมานาอัตถังสุวะเนกปิลาวัทเวเตสังมยาวิโนทาสาอาคูเวจันนิกาสธามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูเจว,วิภุโตสหจันทนโนกามะเศธโถ,ถ,ถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทอปปมันโยจะ เทวสูตโตจะมาตาลิจิตตาเสโนจะคันะโผนโรราชาชนโนสโภอาคูปัญจสิโกเจวะติมพโรสุริยวสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุพิโมทมนนาภิกขโมภิขนางสมิติงวะนังอาฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกาลำพระสตราอาคูปยาคาสหายติพิ ยามุนาทตารัตาจะอาคูนคายาส,สิโนเอราวนันโนมหานาโคสุปาขาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธะจัคขูเวหายาสาเตวันมัชัปตาจิตราสุปันาเอติเตสะนามัง อภยันตธานนาคาราชานามาสิสุป,ปัน,นโตโโเขมมะกาสิพุโทโธสันนหาหิวจจยิอุปะวะยันตานาคาสุปันนาสรณะณมกังสุพุทังชิตาวชิราหัตเถนาสมูทางแะสุราสิตาพาตโรวาสะวสะเสเตทิมโตยัสสิโนการลากัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาซา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจิสหสตันจับพริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันนายิวาวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปปะขมูสมโยธานิพัททันเตพิขุนังสมิติงวะนาง อาโปจัตเทวาปทวีจะเตโชวายุย,ยตถาขมูงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโจยัสสาสหะเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสินโนทัเสเตเตจตถา,ากายาสัพเพนะนะตตวานิโนอ,อที่มันตุจุติมันโตน้ำมันตุยัสสิโนโมทมานาภิกกรรมภิกขุนางเสมิติงวนังเวณทูจัตเทวาสหาลีจ่าสมาจัตทุเวยามา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปรากิตานคตนิปุรากิตาวาคุมันทะวาลาหักาวาสุนังวสโวเสโถสกโกปะขะปุริเนโถทัถเสเตะตะะทากายาสัพเพน,น,นันตะวันิโนอิทิมตโตชุติมัโมนโตนนโตัวยาสเศุมาธร,ร,รมนาภิกขมุขนังสมิติงวะนังอถาคูสหภูเทวาชาละมัคคีสิขาริวะอาริทกาจารโรชาจะอุมมาบุภานิพาเสนโววรุณาวสหธรรมาจะอจุตาจะ อเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะวเนสิโนท่าเสตจัตถากายาสักเพนนัตตาวนิโนอิธิมัตัวชุตติมันโตวนาวตัวยะสิโนโมทัมนาพิกรรมงค์พิขุนางสมิติงวนัง สมณามหาสมนาม,น,าม,น,ามานุษา์มานุษสุตมาคิขาปทุสิกาอคูอคูมนโนปัทุสิกาอาทาคูหรโยเทวายเจจโรหิตะวาสินโนวาสินโนปารคามหาปารคาอคูเทวายสัสินโนทัเสเตทัทากายาสัพเพนนนัตตะวนิโนอิทิมมณโตชุติมันโตวนานโตยัสสินโมนม,มัทมนาพิกามุมบิคุนาสมิติงวะนังสุก,กากรุมหาอรุณาอคูเวขาณสาสหโอทตาคายหาปโมขาอคูเทวา,าวิจักขนาม สถามตาหาราคชามิสกายายาสัตซีโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวิสติทัศเสเต,เตสระรทากายาสัพเพนันะตะวนิโนอิต,ต,ติมันโตชุติมันโตนันโตยาสัตซีโนโมทธามนาภิกมัมมุภิคุนังสะมิติงวะนังทโมทัมเคมิมามมยาตุสิตายามากัตกาจายาสัตซีโนลัมพิตาการามาเสถาโชตินามาจะอาเสวะนิมาติโนอาคูอัฐาคูประณิมิตา ท้าเสเตเตตธากายาสัพเพน,น,น,นันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้โตยัสสิสนโนมัทมานาพิการุพิครูนางสมิตริงวนัง <c oughs> สัตเถตเ,เทวะนิกายาสัพเพน,น,น,นันตะวนิโนนามันวะเย